Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้ หนึ่งเรื่องเล่า หนึ่งความมั่งคั่งสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มาสู่ในเรื่องของ Wolf of Wall Street เราอาจจะไม่ได้เจาะในคดีของ Sam Bankman-fried บ้างนะครับ เพราะว่าคนนี้ถือว่าเป็น Wolf of Wall Street จริงๆ ก็พูดกันในกลุ่มนะครับสำหรับสมาชิกด้านหนึ่งที่ชื่อ เอส พี นะครับ ก็ใช้ในนามนี้ละกันนะครับ ก็บอกว่าเป็น Wolf of Wall Street ทำไมอย่างนั้นนะครับ ก็มันมีหลายประเด็นนะที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับ Sam Bankman-fried เอาประเด็นเรื่องของคดีความแล้วก็ส่วนตัวคร่าวๆก่อนละกันนะครับ เรื่องของคดีความและเรื่องส่วนตัวของเขาเนี่ย เราก็พอรู้ว่าการล้มของ เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งในนั้นเป็นเรื่องของการโกงนะครับ หมายถึงพยายามที่จะไปเสริมหรือหาความมั่งคั่งของตัวเองอะนะครับ โดยใช้เส้นสายทางการเมืองนะครับ ก็มีในทฤษฎีสมคบคิดก็มีแบบให้ตังใต้โต๊ะนะครับสำหรับนักการเมืองสำหรับพรรคนะครับ คือสนับสนุนเต็มที่เลย ซื้อบ้านซื้อรถ ซื้อที่ดินนะครับ ซื้อหุ้นเอาไว้เยอะ แต่พอตลาดคริปโตนะครับ มันเกิดการสูญเสียสภาพคล่อง โดยเฉพาะกระดานนะครับ ถ้ากระดานกรณีที่มีปัญหากับวินัยของเจ้าตัวอยู่แล้วนะครับ เรื่องที่ตามมาก็แบบเดียวกับ Zipmex กับอ่า sam bankman-fried แหละ ให้ยืมไปให้ยืมมา รวมถึงยืมคนอื่นไปยืมคนอื่นมานะครับ แถมทำหลักฐานเท็จ ทำไอ้เขาเรียกว่าหลักฐานหน้าม้านะครับ เพื่อจะไปยื่นในการขอพิจารณานะครับ ในการกู้โดยเปิด โดยปรึกษากับเจ้าหน้าที่ภายในนะครับ เราก็ร่วมกับ Amanda Research ก็จับมือกับแคโรไลน์นะครับ เพื่อจะไปหาเงินกู้แหละนะครับ ในทางประเทศจีนนะครับ กระดานที่โดนคือ โอ เค เอ็กซ์ กับกระดานหัวบี้นะครับ ก็ทำหน้าม้าทำหลักฐานปลอมอะไรเพื่อจะไปกู้นะครับ เราก็ได้มาแหละ แล้วก็พอตลาดคริปโตมันมีเรื่องของเทอร่านะครับ แล้วต่อมาก็เรื่องของ เอฟ ที เอ็กซ์ ก็เป็นเรื่องของการหมุนเงินไม่ทันนะครับ กระดานเนี่ยไม่มีสภาพคล่องจริงๆนะครับ มีแต่เหรียญคริปโตแล้วถูกมิ้นขึ้นมาแต่หลังบ้านเละเทะเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราพอรู้อยู่นะครับ ว่าเบื้องหลังเนี่ยก็เป็นอเมริกาเองแหละนะครับ แต่แซมเนี่ยเขาเขาก็รับใช้พี่ใหญ่เขานะครับ เขาก็ช่วยๆกันอยู่ ดังนั้นเราพูดเรื่องราวนะครับ story คร่าวๆเนี่ยประมาณนี้นะครับ ที่มีว่าคงว่าว่าความกันนะครับ ตั้งแต่ต้นปีคือมีการยึดส่งยึดทรัพย์นะครับ ซึ่งมีทั้งหุ้นโรบินฮูดโอ้อะไรหลายอย่างเลยนะครับ เราไม่สามารถที่จะมาเจาะอะไรได้ในคลิปนี้ แต่ที่สิ่งที่สำคัญนะครับ ที่ผมอยากจะเจาะตรงนี้นะครับ คือการลงทุนของคุณนะครับ คือตอนนี้ผมเห็นข้อมูลที่น่าสนใจมากนะครับ ตอนนี้อย่างเหรียญ Solana นะครับ เคยได้รับฉายาเหมือนกันนะครับ ว่าเป็นเหรียญที่ sam bankman-fried เนี่ยเข้าไปในการอยู่ในทีมพัฒนานะครับ น่าจะเป็นหัวหอกหลักเลยนะครับ เราก็มีการพัฒนา Solana นะครับ ก็น่าจะมีส่วนได้ส่วนเสียกับ Solana พอสมควรนะครับ ดังนั้น Solana เนี่ยราคาร่วงนะครับ ตั้งแต่ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ ดอลลาร์เนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ก่อน เอฟ ที เอ็กซ์ ล่มนะครับ พอ เอฟ ที เอ็กซ์ ล่มนะครับ ต้องมีการขึ้นทรงขึ้นศาลกันน่ะ ในช่วงตอนต้นปีโซโลปลายปีหรือต้นปี Solana ก็มีข่าวออกมาแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ข่าวแม้กระทั่งระงับกระเป๋าวานสร้างข่าวปลอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จนคนไม่ค่อยได้ไว้ใจ Solana เท่าไหร่ เอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น Solana ร่วงลงร่วงเอาร่วงเอานะครับ หนึ่งในนั้นคือสภาพคล่องของแซมนั่นแหละ พอมันเริ่มมีคดีความ Solana ถอยลงเลยนะครับ ถอยลงอย่างแรงเลย จริงๆมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เหรียญ เหรียญเดียวหรอกนะครับ แต่มันเยอะที่สุดนะครับ จาก สี่สิบห้าสิบ ดอลนะครับ ก็เหลือประมาณแค่ สิบ กว่าดอลนะครับ ตอนนี้ขึ้นมา สี่สิบเอ็ด ดอลละ แล้วก็เรื่องของมูลค่าการตลาดอยู่อันดับ เจ็ด แล้วนะครับ แล้วก็ตัวของมูลค่าการตลาดอยู่ที่ สิบเจ็ด ประมาณ ประมาณ สิบเจ็ดจุดสองสอง ล้านนะครับ แล้วก็ประมาณการซื้อขายราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ สอง ล้านนะครับ ดอลลาร์นะ การซื้อขายราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคืออยู่อันดับ ห้า เลย อุปทานหมุนเวียนของ Solana อยู่ที่ สี่ร้อยสิบเก้า กับ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ แล้วลองมาเทียบกัน บี เอ็น บี ตอนนี้อยู่อันดับ สี่ นะครับ แล้วก็มูลค่าการตลาดอยู่ที่ สามสิบสามจุดเก้า ล้านนะครับ แล้วก็ประมาณการซื้อขายราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่ สามร้อยแปด ล้านนะครับ อันดับที่ สิบหก ก็อันนี้อันดับที่ สี่ นะครับ ของ Coin Market Cap ฉะนั้นอุปทานหมุนเวียนของ บี เอ็น บี อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้าน บี เอ็น บี ซึ่ง Solana น้อยกว่านะครับ ฉะนั้นการที่ Solana เนี่ยในตอนนี้มันมีเรื่องของคดีของแซมนะครับ แล้ว ตัวแซมเองจะหลุดคดีได้ รวมถึง เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยจะกลับมานะครับ แล้วตลาดคริปโตเนี่ยจะกลับมาด้วย สาเหตุอย่างหนึ่งนะครับ มาจากเรื่องของ เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยแหละ สามารถที่จะใช้เงินคืนได้ นะครับ ฉะนั้น ผมไปดูข่าวของคุณโรเบิร์ตคิยาสกิ คุณโรเบิร์ตคิยาสกิผู้เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกนะครับ หรือ Rich Dad Poor Dad เขาก็พูดเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ ว่าคนนี้เหมือน Wolf of Wall Street นะครับ ก็ไม่รู้ว่า จะตลบตะแลงหรือว่า หาวิธีอะไรนะครับ ที่ หลอกแม้กระทั่งลูกขุน แล้วก็ทนายความรวมถึง อัยการได้ นะครับ คือเขาอาจสามารถทำได้แน่นอน นะครับ แต่โรเบิร์ตคิโยซากิก็ไม่ได้โทษแซมหรอก นะครับ โทษดอลลาร์ มีการพิมพ์เงินขึ้นมามากไปแล้ว ปัญหาคือ อ่าระบบการเงินแบบดั้งเดิมนะครับ ก็พยายามที่จะทำ เขาเรียกว่า หลอกประชาชนไปนะครับ ว่า สิ่งที่ ที่เกิดขึ้นนะครับ กับระบบการเงินเป็นเพราะว่าความผิดพลาดของคุณเอง นะครับ ไม่ใช่เป็นระบบการเงินที่ไม่ดี นะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ตัวของ Sol เองนะครับ หรือว่าตัวของ เหรียญอย่าง Bonk นะครับ น่าจะมีการขยับที่ดีขึ้น ทำไมผมให้เหตุผลอย่างนั้นนะครับ เรามาดู Sol แล้วกันตอนนี้ไต่อยู่อันดับที่สี่ นะครับ อันดับที่เจ็ดนะครับ Sol จะต้องขึ้นมาสู้กับ บี เอ็น บี ให้ได้ อันดับที่สี่นะครับ ฉะนั้นมูลค่าการตลาดเนี่ย จาก สิบเจ็ด ล้านนะครับ ต้องขึ้นมาถึง สามสิบสาม ล้านโหขุนเท่าตัวเลยนะครับ ฉะนั้น Sol เนี่ย ถ้าเกิดขึ้นมาได้ในราคานี้นะครับ อันดับที่สี่ แสดงว่า Sol เนี่ยจะต้องมีราคาอย่างน้อยประมาณสัก ร้อยดอลลาร์ นะครับ อาจจะร้อย ร้อย สิบ ร้อยยี่สิบห้า อันนี้จะเป็นความมั่นใจเลยว่า Sol จะกลับมา และผมเชื่อว่าเขาจะพยายามต้อง แซง บี เอ็น บี ให้ได้นะครับ เพราะตอนนี้มีข่าวฝัดเรื่องของ บี เอ็น บี กับ Tether นะครับ ไม่รู้ว่า ทางอเมริกาเนี่ยตั้งใจจะเบียด Tether ลงหรือเปล่า นะครับ เพราะคุณคริสติน่า อาลูมิส ถ้าเกิดใครได้ติดตามช่องแรกของผมตลอดนะ นะครับ แคทริน่า อาลูมิสเนี่ยก็เป็น เป็นสวหรือสสเนี่ยนะครับ แกเป็นมิตรกับคริปโต แต่ครั้งนี้ มีการออกมาโจมตีนะครับ บี เอ็น บี Binance นะครับ แล้วก็ Tether เหตุนี้หรือเปล่านะครับ ที่ต้องการจะบอกว่า เฮ้ย หลีกให้ Sol ก่อน ฉะนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่า Sol เนี่ยจะขึ้นมาอันดับที่สาม เพราะ Tether อยู่อันดับสาม นะครับ ฉะนั้น Sol เนี่ย ถ้าพูดโดยระยะกลาง อาจจะขึ้นไปถึง สองร้อย บี เอ็น บี ราคาเท่าไหร่ครับ สองร้อยยี่สิบสาม นะครับ เพราะตอนนี้ไอ้คริปโตอ่ะ Market Cap มันไปอยู่กับ Bitcoin นะครับ แล้วก็ตลาดมันยังไม่ได้คืนสภาพอย่างขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดคนพยายามตั้งใจที่จะถัด Sol ออกมาจริงๆ ให้มาอยู่อันดับที่สาม แปลว่าต้องอยู่ในอันดับที่ ที่สามได้แน่นะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ช่องเราเป็นคอนเทนต์อนาคตอยู่แล้ว ใครอยากฟังก็ฟังนะครับ อ่ะ ผม ผมบอกไว้ประมาณนี้จริงๆนะครับ ว่าอันนี้เป็นข่าวดีนะครับ แล้วก็เป็นข่าวที่เราควรจะติดตามด้วย นะครับ เพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างที่ ที่น่าสนใจแล้วกันนะครับ สำหรับ Sol และ Sol อาจจะขึ้นไปถึงระดับนั้นได้ นะครับ ขึ้นไปถึง ใน ระดับที่ประมาณเกือบสองร้อยดอลลาร์หรือสองร้อยดอลลาร์ได้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าใช่ นะครับ ถ้าข่าวมาอย่างนี้แล้วผมเอามาเย็บรวมอย่างนี้ คุณคิดว่าเป็นไปได้หรือไม่นะครับ ส่วนตัวผมผมว่าเป็นไปได้ นะครับ เพราะว่าเขาตั้งใจจะเบียด Tether กับ Binance เนี่ย ตอนแรกผมก็อ่านแล้วผมก็ไม่เข้าใจนะ ว่าเฮ้ย ทำไมอเมริกาถึงทำอย่างนั้น โอ้ Binance เนี่ยพอเข้าใจนะครับ แต่ Tether เนี่ย ผมไม่เข้าใจนะครับ Tether ธรรมดาโดนอยู่แล้วนะ แต่ในช่วงนี้ เหมือนกับอเมริกาไม่อยากที่จะไปยุ่งอะไรกับ Tether หรือ ยู เอส ดี ที สักเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่า ยู เอส ดี ที มันแข็งอยู่แล้ว นะครับ เผื่อมีการสับเปลี่ยนระหว่าง ยู เอส ดี ที กับ ยู เอส ดี ซี ได้ นะครับ ฉะนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกันว่า Sol จะขึ้นมาอันดับที่สาม แล้วไอ้ตัวที่น่าจับตามองมากๆเลยนะครับ คือ Bonk Bonk ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดวัดกันเลยนะ นะครับ คืออยู่อันดับที่ สี่ร้อย สามสิบสี่ นะครับ Market Cap อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ล้าน นะครับ ถ้าเกิดจะผัดกับ Sol จริงๆนะครับ ซึ่ง Sol เนี่ย เดี๋ยวผมดูให้นะครับ Sol อยู่ที่ สิบเจ็ด ล้าน นะครับ ใช่ไหมนะครับ อืม หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านนะครับ ขอโทษด้วยนะ ผม บอกตัวเลขผิดไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านนะครับ แล้ว บี เอ็น บี เนี่ยคือ สามหมื่นสามพัน ล้านนะครับ ขอโทษด้วยนะ ถ้าเกิดผมบอกตัวเลขผิดไปตอนแรกนะครับ นะ พอดีผมดูในโทรศัพท์มือถือแล้วหลักมัน จำนวนหลักมันหายนะครับ หลักตัวเลข ฉะนั้น เอามามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ Bonk เนี่ยมีอุปทานสูงสุดอยู่ที่ร้อยล้านนะครับ อุปทานหมุนเวียนที่ถูกล็อกคือ เก้าสิบสามจุดเก้าสอง ล้าน แล้วก็อุปทานหมุนเวียนตอนนี้ที่มีอยู่จริงๆคือ ห้า ห้าสิบสี่ ล้าน นะครับ ก็แสดงว่า Bonk เนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตราคาสูงกว่าชิบะ ถ้า Sol ไปอันดับที่สามได้จริงๆนะครับ แล้วถามว่า Bonk เนี่ยศูนย์จะหายกี่ตัว นะครับ หลายคนก็ถามผมเหมือนกัน ผมตอบอย่างนี้นะ อาจจะหายเหลือสามตัว นะครับ แล้วขึ้นไปเร็วมากๆ คล้ายๆกับเปเป้เลยแบบตอนแรกเราไม่ค่อยดู แล้วพอมันดัง พอมันเริ่มเข้าอย่างมีโอกาสเหมือนกันนะครับ ที่จะเข้า Coinbase นะครับ Binance ผมไม่ค่อยดูเท่าไหร่หรอก นะครับ เพราะว่า Binance เนี่ยมัน ตอนนี้มันมัน มันไม่ใช่เป็นวาฬใหญ่ๆที่เข้าจะไปปั่นราคากัน นะครับ ถ้าเข้า Binance ก็ได้ราคาหนึ่ง ก็อาจจะช่วยได้ แต่หลักๆที่ดีที่สุดคือ Coinbase เนี่ยแหละ ถ้ามันเข้า Coinbase ได้นะครับ โดยเฉพาะ Bonk น่าสนใจ นะครับ รวมถึง Sol ด้วย เข้า Coinbase ได้นะ ผมบอกเลยนะว่ารุ่งมากเลย นะครับ เพราะเหรียญอะไรที่เข้า Coinbase ได้ วาฬ เม็ดเงินใหญ่ๆ ทางอเมริกาเขาจะเข้าไปเล่น เปเป้เคยมีข่าว ผมไม่รู้เข้ายังนะครับ Luna Classic เคยมีข่าว แต่มันไม่ได้เข้าได้สักทีนะครับ เพราะว่า มันไม่ใช่สายตรง แต่ Bonk กับ Sol เนี่ยสายตรง ถึงแม้ว่า Sol จะโดน Security ก็ตาม แล้วดีไม่ดีนะครับ Sol อาจจะปลด จากเหรียญเป็น Security ก็ได้ หลังจาก เอฟ โอ เอ็ม ซี การประชุมครั้งนี้ นะครับ ถ้ามีการขึ้นดอกเบี้ยต่อไป เหรียญนี้ อาจจะเป็นตัวชูโรง นะครับ เนาะ เพราะว่าเหรียญอื่นจะไม่มีโอกาสขึ้น นะครับ อันนี้กรณีที่หนึ่ง กรณีที่สองคือ Open เลย ครั้งนี้ไม่ขึ้นดอกเบี้ย ก็อาจจะทำให้เหรียญพวกนี้ขึ้นดีก็ได้ นะครับ เป็นได้ทั้งสองกรณี ซึ่งส่วนตัวผม ผมบอกเลยนะว่าเป็นไปได้เลยนะครับ Bonk กับ Sol นะครับ ถือว่าเป็น เป็นเหรียญที่ที่ผมกำลังมองไว้อยู่ นะครับ ดังนั้นผมส่วนตัวผมคิดว่า Bonk เนี่ย มาแน่นะครับ น่าจะถ้ามันมีอุปทานเท่านี้ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่ ล้าน ก็จะใกล้เคียงกับตัวของโฟกี้นะครับ ซึ่งโฟกี้ตอนนั้นน่ะ ยังไม่ติดอันดับร้อยเลย ตอนที่ตลาดกระทิงนะ แล้วก็เหลือศูนย์สามตัว แปลว่า Bonk มีโอกาสฟันธงนะครับว่าถ้ามันขึ้นไปได้ตาม SOLANA ตามอันดับที่ผมว่าจริงๆ ศูนย์อาจจะเหลือสองตัว นะครับ หรือสามตัวก็ได้ เพราะผมไม่ได้คำนวณนะนะว่า ว่า Market Cap เท่านี้เท่านี้ต้องเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนว่า ETHEREUM เขาล็อกเอาไว้เนาะ คือเหรียญ Altcoin ต่างๆ มันจะไม่มีโอกาสขึ้นได้ดี มันจะขึ้นได้เฉพาะ Bitcoin กับตัวที่ทางอเมริกาเขาชงเอาไว้ ส่วนตัวท่านคิดแบบเดียวกับผมไหมนะครับ เรื่องนี้นะ นะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้พอสมควรเหมือนกันนะครับ แล้วผมก็คิดว่า Bonk เนี่ย อาจจะเป็นเหรียญอะไรที่น่าจับตามองแหละ นะครับ ดูกระแสละ นะครับ ดูวิธีการขึ้นคล้ายๆกับ PEPE ตอนเดือนเมษาเลย แต่มันยิ่งใหญ่กว่า ถ้ามันโดนชงจริงๆนะครับ โดนชูจริงๆ และโดนปั้นจริงๆ มีโอกาสนะครับ เพราะมันไปพร้อมกับ Sol เลย เพราะระบบนะครับของ Bonk เนี่ย มันมีการเผาเนาะ นะครับ โดยแอปพลิเคชันของ SOLANA ยิ่งตอนนั้นช่วงนั้นมีการซื้อ SOLANA เท่าไหร่ นะครับ เขายิ่งมีการเผา Bonk มากขึ้น เห็นไหม ถ้าเกิด Sol โดนดันขึ้นอันดับสามหรืออันดับสี่ น่าสนใจ นะครับ น่าสนใจว่า ตัวของ Bonk จะเป็นเหรียญที่ แซงแหลกแหกโค้ง ผมพูดไว้ประมาณนี้นะครับ ผมไม่ได้ชัวร์อะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อยากให้ทุกคน ลองตามผมดู อาจจะพูดยาวไปหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีข้อมูลหลายอย่าง นะ แต่ถ้าเกิดใครได้ฟังคลิปนี้ก่อนแล้ว Bonk ขึ้นไปได้ตามแบบที่ผมพูดจริงๆ ถือว่าเป็นขอบการขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่ฟังเพราะว่า คอนเทนต์ Bonk อ่ะ ไม่มีใครอยากจะฟังหรอกนะครับ ในช่วงต้นปีผมก็เลยทำคอนเทนต์มาแล้วนะครับ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ นะ แต่ถ้าช่วงนี้ในปีนี้มันยังไม่มีเหรียญไหน เราฝาก Bonk ไว้ Bonk น่าจะเป็นเหรียญที่ ทุกคน มั่นใจได้ นะครับสำหรับการเติบโตของมัน มั่นใจ ในเหรียญที่คุณถือ โอเคครับ ข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เรามีลิงก์กลุ่ม Bonk นะครับ แล้วก็ Mission New Moon VIP เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ แล้วเรามีกระดาน Bitget นะครับ ท่านใดสนใจที่จะสมัครกระดาน Bitget ผมก็แนะนำนะครับ กระดานนี้ก็จะช่วยให้พอร์ตการลงทุนของท่านเติบโตด้วยนะครับ ก็เก็บเหรียญต้นน้ำหรือจะ stake saving ไว้ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือและดูแลช่องของเรานะผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ และสำหรับวันนี้หนึ่งเรื่องเล่าจะเพิ่มหนึ่งความมั่งคั่งให้สำหรับคุณสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
หนึ่งในบริการที่ผมติดใจสำหรับกระดาน OKX ระบบ พี ทู พี มีร้านค้ามากมายไม่แพ้กระดานอันดับที่หนึ่ง